สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอนันต์ยาชรัตน์ครับมิสเตอร์ดาลี นะครับภายใต้แบรนด์สินค้าดาลีให้คุณค่ามากกว่าความสะอาดครับเป็นอีกวันหนึ่งครับวันนี้ที่ผมอยู่ในห้องประชุมนะครับที่บริษัท AC Group นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยได้ต้อนรับแขกนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายมีการต้อนรับแขกอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับในสิ่งที่เราไม่พูดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 นะครับเราอยู่ด้วยกันในสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับบริษัท AC Group เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคดับกลิ่น ผมจะบอกท่านผู้ชมครับว่ามีหลายๆผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์มีหลายๆผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจัดจำหน่ายแต่สำคัญยิ่งเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสินค้าตัวนั้นมันดีจริงนะครับและหลายๆผลิตภัณฑ์ออกมาราคาค่อนข้างสูงวันนี้ครับพี่น้องคนไทยครับผมอยู่กับธุรกิจนี้มา 25 ปีนะครับทำธุรกิจด้านของ Cleaning Equipment ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทั้งบ้านและรถยนต์วันนี้ครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับท่านผู้ชมนะครับด้วยความรักตรงนี้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับราคาย่อมมากแต่ประสิทธิภาพสูงมากๆตัวนี้นะครับที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ Prompt Fresh นะครับ ตัว Certify หรือ Certificate นะครับรับรองฆ่าเชื้อโรค 99.9% ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับใช้งานง่ายสะดวก ปลอดภัยเก็บให้พกพาได้ในรถในบ้านในห้องทำงานในที่ประชุมในร้านอาหารในโรงแรมในห้องน้ำในตู้เสื้อผ้าหรือในห้องนอนครับเพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับการรับรองนะครับจากอย.หรือมีเลขจดแจ้งถูกต้องนะครับมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันใช้งานอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับมาตรฐานรับรองที่สำคัญหลายๆคนเป็นห่วงนะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของหลายยี่ห้อไม่มีตัวมาตรฐานรับรองอย.แต่ตัวนี้มีมาตรฐานอย.ครับมีเลขจดแจ้งถูกต้องตามกฎหมายข้อที่2ครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับการรับรองจากห้องแลบมหาลัยมหิดลครับโดยมีสารฆ่าเชื้อที่สำคัญมีทั้งหมด5ตัวแต่ตัวหลักในนี้คือ Silver Nano ใช้ฆ่าเชื้อไวรัสใช้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับและผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเราได้ส่งไปยังต่างประเทศตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียนะครับหลายๆประเทศอินเดียนะครับเพราะอะไรสินค้าส่งออกต่างประเทศต้องมีมาตรฐาน SGS เป็นมาตรฐานที่ยอมรับทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้มี MSDS นะครับมาดูกันครับเมื่อสักครู่ผมแกะแล้วนะครับ เราเขย่านิดนึงนะครับเขย่านิดนึง ในหลักของการใช้งานนะครับในพื้นที่ที่ผมพูดมาสักครู่เน้น indoor นะ และ 1 ฆ่าเชื้อ 2 เป็นสเปรย์ดับกลิ่นที่สดชื่นมากๆตัวนี้นะครับเป็นกลิ่นที่สดชื่นเป็น fresh และตัวที่ 3 ลดอุณหภูมิท่านผู้ชมมีรถยนต์จอดตามแดดร้อนๆเนี่ยเราใช้แค่1กระป๋องเอาอยู่ครับอ่ะวิธีใช้นะครับ นะครับตัวนี้ทำไมผมอยู่ได้ทำไมวันนี้ผมถ่ายวิดีโอผมไม่ต้องใส่แมสนะครับเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยต่อสุขภาพเวลาใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะครับประโยคนิดนึง และในห้องนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่สำคัญกว่านี่คือการใช้ นะครับสำคัญตัวที่2ครับวันนี้ผมเทสห้องนี้นะท่านผู้ชมและผมไม่อยู่ห้องนี้เพราะว่าหลังจากที่เราใช้งานเนี่ยมันเป็นฆ่าเชื้อโรคในห้องนี้ดับกลิ่นปรับอากาศนะครับแล้วก็ลดอุณหภูมิแอร์ก็จะเย็นยิ่งขึ้นครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นะครับผมใช้แบบนี้แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมกดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมดูดีนะฮะ ผมกดล็อกแล้วนะครับเพราะห้องนี้นะครับมีความเข้มข้นสูงผมจะขออนุญาตออกไปนอกห้องก่อนครับ